ในเรื่องของ Fatal Frame Maiden of the Black Water จะเป็นเรื่องราวที่จะบอกเล่าถึงภูเขาฮิคามิ ภูเขาลี้ลับที่มีเรื่องราวของคนที่เข้าไปปิดชีวิตตัวเองเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงการตายหมู่อย่างปริศนา และยังมีเหตุการณ์สุดแปลกประหลาดอย่างพิธีกรรมที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และรวมไปถึงตัวละครทั้งสามตัวนั้นต้องไปหาคำตอบว่ามีเบาะแสแล้วก็เรื่องราวที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวจะเล่าถึง สาม ตัวละครหลักนะครับ ก็จะมีตัวละครอย่างยูริโคซึกะตะ มิอุฮินาสกิ และก็เรนโฮโจนะครับ ซึ่ง สาม ตัวละครนี้ก็จะเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลย ผมจะขออนุญาตเล่าเป็นแบบไทม์ไลน์เพื่อให้ได้เข้าใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนั่นเองนะครับ ต้องเล่าก่อนว่าเจ้าภูเขาฮิคามิเนี่ยมันมีคำสาปอยู่นะครับ โดยที่จะมีศาลเจ้าอยู่ในนั้นนั่นเอง แล้วก็จะมีคนที่เข้าไปปิดชีวิตตัวเองมากมายครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีข่าวลือว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะเข้าไปปิดชีวิตตัวเองกัน ซึ่งฮิโซกะนะครับก็เป็นหนึ่งในเจ้าของร้านขายของเก่านะครับ แล้วก็เธอเนี่ยก็มีอีกหนึ่งงานก็คือว่าตามหาคนที่หายตัวไปในภูเขาฮิคามิแห่งนี้นั่นเอง ซึ่งฮิโซกะเนี่ยก็ได้รับคำขอร้องจากซากินะครับให้ตามหามิคุฮินาซากินะครับ มิคุคือคือหนึ่งในตัวละครที่อยู่ในเกม Fatal Frame ภาคที่หนึ่งนะครับที่หายตัวไปในภูเขาฮิคามิตอนช่วงเวลาที่เธอโตแล้วนั่นเอง ซึ่งฮิโซกะก็ตอบรับนะครับว่าจะตามหามิคุให้ตามสัญญานะครับ แต่พอเธอไปถึงที่ภูเขาฮิคามินะครับ เธอได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่พยายามจะกระโดดตกหน้าผาลงมา แต่ว่าก็พลาดท่าครับ เพราะว่าฮิโซกะก็ช่วยเหลือเธอไม่ได้ทันนั่นเอง ในเวลาต่อมายูริโคซึคาตะนะครับเป็น เด็กสาวที่ครอบครัวของเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำนะครับ และเป็นเธอคนเดียวครับที่รอดชีวิตและก็เฉียดความตายมา ทำให้ยูริเนี่ยได้รับพลังในการสัมผัสที่หกหรือว่ามองเห็นผีได้นั่นเอง ซึ่งยูริก็รักษาตัวจนหายดีนะครับ แต่เธอเนี่ยก็ได้พลังพิเศษที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ แล้วก็รวมไปถึงอดีตของคนที่เข้าไปสัมผัสตัวเธอนั่นเอง ซึ่งพรสวรรค์ที่เธอไม่ต้องการนี้นะครับ มันกลับทำให้เธอเนี่ยต้องทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เธอมองเห็นแล้วก็ได้ยินนั่นเอง ซึ่งเธอก็ได้เดินทางไปที่ภูเขาฮิคามิ แล้วก็พยายามจะปิดชีวิตตัวเองนะครับ เพราะว่าเธอคิดว่าไม่มีใครจะต้องการเธออีกต่อไปแล้วนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนช่วยชีวิตเธอไว้ก็คือฮิโซกะนะครับที่ได้โอบกอดเธอแล้วก็พยายามห้ามให้ยูริเนี่ยกระโดดลงไปจากหน้าผานั่นเอง และทำให้ยูรินั้นคิดได้นะครับ แล้วก็ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อทำให้ฮิโซกะนะครับตัดสินใจรับเธอมาเลี้ยงแล้วก็ให้ทำงานที่ร้านขายของเก่าที่อยู่ข้างๆกับภูเขาฮิคามินี้นั่นเองนะครับ ในเวลาต่อมานะครับฮิโซกะเนี่ยก็เป็นคนที่สัมผัสถึงพวกผีวิญญาณได้เหมือนกันนะครับ และเธอก็มีกล้องที่สามารถถ่ายวิญญาณได้นะครับ เขาเรียกว่ากล้องส่องผีนั่นเอง ส่วนต่อมานะครับ เธอได้รับข้อความจากเรนโฮโจนะครับ นักเขียนนวนิยายที่ฝันถึงเด็กสาวผมสีขาว ที่เหมือนกับว่าจะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยได้ฆ่าเธอนะครับในพิธีกรรมบางอย่างแล้วก็ผลักเธอตกลงไปในกล่องสีดำ หลังจากนั้นเนี่ยเรนโฮโจก็ฟื้นขึ้นมานะครับแล้วก็ได้พบกับรูปภาพหญิงสาวที่เป็นรูปสมัยก่อนนะครับแล้วก็ขยับตาใส่เรนโฮโจอีกด้วยนะฮะทำให้รุอินะครับคากามิยะเนี่ยเป็นผู้ช่วยของเรนโฮโจนะฮะได้ติดต่อหาฮิโซกะนะครับให้ช่วยเหลือตามหาอัลบั้มรูปภาพของเจ้าสาวที่อยู่ในรูปภาพนี้นั่นเองหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็จะตัดกลับมาในตอนที่หนึ่งของเกมนะครับก็จะมีการเล่าถึงว่ายูริเนี่ยได้เดินทางมากับฮิโซกะที่มิโคโมริออนเซ็นหรือว่าโรงเตี๊ยมนะครับซึ่งฮิโซกะเนี่ยก็ได้โอกาสในการสอนการถ่ายกล้องส่องผีให้กับตัวยูริด้วยนะแล้วก็ได้ให้ยูริเนี่ยเข้ามาตามหาอัลบั้มสมุดภาพตามที่เรนโฮโจได้ขอเอาไว้ซึ่งยูริก็ได้สัมผัสกับผีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันจนเธอสามารถใช้กล้องส่องผีนี้ได้เป็นแล้วนั่นเองนะฮะต่อมาก็คือฮิโซกะก็โอบกอดยูริแล้วก็ขอโทษเธอนะครับที่ให้ยูริต้องมาเจอกับเหตุการณ์เดิมๆแบบที่เคยเคยเจอในวัยเด็กอีกแล้วนั่นเองนะฮะแล้วทั้งคู่ก็เดินทางกลับไปที่ร้านนั่นเองหลังจากนั้นนะครับฮิโซกะก็จะได้ตามหาเอกสารแล้วก็ได้พบว่าฮารุกะนะครับเป็นอีกหนึ่งเคสที่เธอต้องไปตามหาในภูเขาฮิคามิเพราะว่าเธอน่ะเป็นคนที่หายตัวไป และในเวลาต่อมายูริก็นั่งเฝ้าร้านอยู่ดีก็ได้พบกับตัวละครใหม่อย่างฟูยูฮินะครับสาวผมสั้นที่ได้เดินเข้ามาที่ร้านแล้วก็บอกว่าให้ตามหาฮิโซกะให้หน่อยนะครับเพราะว่าฟูยูฮิจะขอร้องให้ฮิโซกะเนี่ยไปตามหาฮารุกะเพื่อนสนิทของเธอนะครับด้วยความรีบร้อนของฟูยูฮินะครับทำให้เธอเนี่ยเดินทางไปที่ภูเขาฮิคามิคนเดียวครับ ด้วยความเป็นกังวลของยูริเองนะครับทั้งฮิโซกะที่หายตัวไปแล้วก็ฟูยูฮิที่ได้เดินทางไปที่ภูเขาฮิคามิด้วยนะครับทำให้ยูริต้องออกเดินทางไปสำรวจที่ภูเขาฮิคามิอีกครั้งหนึ่งซึ่งยูริก็ได้เดินสำรวจแล้วก็ได้พบกับกล้องส่องผีแล้วก็ได้สัมผัสว่าเหมือนกับว่าฮิโซกะเนี่ยจะถูกวิญญาณได้พาตัวเธอไปที่ธารน้ำแห่งความตายนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าฟูยุฮินะครับก็ได้มาอยู่ที่ศาลเจ้าของคาตาชิโนะนะครับซึ่งก็ยืนยันว่าฮารุกะเนี่ยได้เดินทางมาที่ภูเขาแห่งนี้แล้วก็กำลังจะตามให้ฟูยุฮิไปหานั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ยูริได้ฟังฟูยุฮินะครับพยายามรำเพ้อรำพันต่างๆนะครับจนกระทั่งยูริก็ได้เดินทางมาพบกับทางน้ำแล้วก็ได้พบกับต่างหูของฮิโซกะครับซึ่งไอ้เจ้าต่างหูตัวนี้นะฮะก็ทำให้ยูริได้สัมผัสว่าตอนนี้ฮิโซกะเนี่ยได้เดินทางไปที่ทะเลสาบอันมืดมิดนะครับซึ่งมีน้ำสีดำแล้วก็มีหมอกที่ปกคลุมนะครับแล้วก็ได้จับตัวเธอไปแล้วนั่นเองซึ่งฮิโซกะก็พยายามหาทางหนีนะครับในขณะที่ยูริก็รู้สึกตัวว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหลังก็ไม่รู้นะครับนั่นก็คือผี ร่างวิญญาณของฟูยุฮินะครับที่พยายามจะทำร้ายยูรินะครับสุดท้ายแล้วนะครับยูริก็ได้ใช้กล้องส่องผีนะครับจัดการฟูยุฮิแล้วก็สัมผัสไปที่ร่างกายของเธอนั่นเองจนทำให้ยูริเนี่ยได้พบว่ามันมีผีสาวตนหนึ่งนะครับก็คือว่าเป็นสาวใช้ที่ถูกฆ่าในอดีตนะครับได้พยายามจะควบคุมร่างของคนที่เข้ามาอยู่ในป่าแห่งนี้นะครับแล้วก็เริ่มทำการปิดชีวิตตัวเองแล้วก็เป็นจุดจบของฟูยุฮินั่นเองและที่มาของเธอคือว่าโดนผีเข้านะครับแล้วก็ให้ปิดชีวิตตัวเองนั่นเองนะฮะซึ่งวิญญาณสาวใช้เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวให้กับยูริเห็นนะครับแล้วก็เกิดการต่อสู้กันจนสุดท้ายแล้วยูริก็ได้เดินทางกลับมาที่เดิมครับและหลังจากที่ ล้มเหลวจากการตามหาฟูยุฮิไปนะครับแล้วก็ฟูยุฮิก็ตายไปด้วยยูริได้ออกตามหาฮิโซกะต่อนะครับแล้วก็ฮารุกะด้วยที่หายตัวไปยูริก็ได้พบกับฮารุกะนะครับที่อยู่ในกล่องสีดำที่อยู่ในถ้ำในหลังศาลเจ้า นะครับก็ได้พบว่าในกล่องแปลกๆอันนี้นะครับมันทำให้มีการเก็บฮารุกะเอาไว้นั่นเองซึ่งยูรินะครับก็ได้พาฮารุกะกลับมาที่ร้านนะฮะหลังจากที่ฮารุกะได้เดินทางกลับมาที่ร้านเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงเพลงที่ฟูยุฮิร้องนะครับจนเธอก็เดินทางแอบไปที่ภูเขาฮิคามิในตอนกลางคืนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะต่อมายูรินะครับก็ได้เดินทางตามหาฮิโซกะนะครับแล้วก็ได้รู้ว่าฮารุกะเนี่ยกลายเป็นผีไปแล้ว และยูริก็เดินทางลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนได้พบกับศาลเจ้าใหญ่อีกที่หนึ่งแล้วก็ได้ภายในนั้นเนี่ยจะพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิอุฮินาสกินะครับที่อยู่ในกล่องสีดำเหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมิอุฮินาสกินะครับก็คือลูกสาวของมิคุฮินาสกินะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมิอุเนี่ยได้ถูกแม่ของตัวเองนะครับทิ้งไปตั้งแต่ช่วงวัยสามขวบนะครับแล้วก็หายตัวไปเกือบสิบสี่ปีครับแต่เบาะแสเดียวที่คุณแม่เขาได้ทิ้งไว้ก็คือว่าคุณแม่ได้เดินทางไปที่ภูเขาฮิคามินั่นเองทำให้มิอุเนี่ยได้เดินทางมาแล้วก็ได้พบกับวิญญาณที่เป็นผีน้ำนะครับได้ลากเธอเข้าไปในกล่องแล้วก็ทำให้ยูริเนี่ยมาช่วยเหลือเธอในเหตุการณ์นี้นั่นเอง ซึ่งยูริก็พามิอุกลับมาที่บ้านนะครับยูริก็พยายามจะสัมผัสถึงตัวมิอุนะครับที่หลับอยู่ มิอุก็ได้สัมผัสไปที่ตัวยูริเช่นกันนะครับทำให้เราได้รู้ว่ามิอุเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รักตัวเองครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีค่านะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมิอุก็มีสัมผัสที่หกเหมือนกันนะครับทำให้รู้ถึงอดีตของยูริครับว่าอดีตของเธอที่ครอบครัวเสียชีวิตแล้วก็ที่มาที่ไปของการได้สัมผัสที่หกนั้นมันมาได้อย่างไรนั่นเองซึ่งยูรินะครับก็ได้เดินทางไปต่อนะฮะตามหาฮิโซกะต่อจนได้พบกับทะเลสาบแห่งการจากไปนะครับหรือว่าทะเลสาบแห่งความตายที่ยอดเขาฮิคามินะครับตามภาพนิมิตที่เคยเห็นมาในก่อนหน้านี้ ซึ่งยูริเนี่ยก็ได้พบกับผีอย่างโอเซคุโรซาวะนะครับซึ่งเป็นผีที่ทรงพลังแล้วก็ต้านทานต่อการถ่ายกล้องได้ด้วยนะฮะทำให้ยูริเนี่ยต้องหลบหนีออกมาก่อนนะครับในขณะเดียวกันเรนโฮโจก็ได้เดินตามหาเบาะแสที่เห็นในฝันนะครับก็จะเห็นเบาะแสมากมายเกี่ยวกับศาลเจ้าตุ๊กตานะครับที่เขาได้พบกับเด็กหญิงผมสีขาวที่เห็นเหมือนในฝันเลยนะครับซึ่งเรนโฮโจเนี่ยไม่ได้พกสิ่งสำคัญที่เหมือนกับเด็กผู้หญิงคนนี้ได้พยายามจะพูดออกมานั่นเองนะฮะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าเด็กคนนี้ชื่อว่าชิรานิคุนะครับซึ่งเด็กคนนี้เป็นหนึ่งในเด็กที่ผิดแปลกนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยมีผมสีขาวแล้วก็ดวงตาสีแดงชิรานิคุเนี่ยเป็นเด็กสาวที่ถูกเลือกทำพิธีกรรมในการต่อชีวิตภูเขาฮิคามินะครับนั่นคือการทำพิธีกรรมของเด็กในการปิดชีวิตเด็กที่ผิดแปลกนะครับแล้วก็ทำการสังเวยให้กับภูเขาฮิคามินั่นเองแล้วก็ลงไปในกล่องดำนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็เราก็จะได้เห็นภาพนิมิตของเรนโฮโจนะครับนั่นก็คือการถ่ายทอดตัวละครที่เป็นผู้ชายที่ฆ่าเด็กคนนี้นะครับนั่นก็คืออาโซครับอาโซเหมือนกับเป็นคนในตระกูลของเรนโฮโจนี่แหละครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักกับชิรางิคุตั้งแต่ในอดีตนะครับแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ทำสัญญากันว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับและนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของชิรานิคุกับเรนโฮโจเนี่ยมันมีความเชื่อมกันในต้นตระกูลนั่นเองนะฮะและทำให้เรนโฮโจเนี่ยได้หลบหนีมาแล้วก็ไปตามหาเบาะแสของรูปภาพหญิงสาวที่เป็นชุดแต่งงานต่อนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้ารูปภาพชุดแต่งงานนะครับมันก็คือของด็อกเตอร์โคซุคาตะนะครับเป็นด็อกเตอร์ที่ได้ถ่ายกล้องติดวิญญาณนี้ไว้นะครับแล้วก็รูปภาพหญิงสาวคนนี้เนี่ยมันเป็นเบาะแสสำคัญในการตามหาพิธีแต่งงานแห่งความตายนั่นเองนะครับซึ่งผู้หญิงคนนี้นะครับก็คือ โอเซคุโรซาวะนะครับก็คือบอสตัวที่ยูริได้เจอนะครับแล้วก็ไม่สามารถถ่ายกล้องได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรนโฮโจเนี่ยก็ได้รู้แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วโอเซคุโรซาวะเนี่ยก็รอให้คนในต้นตระกูลอย่างเรนโฮโจนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่รู้จักนะครับกับตัวของด็อกเตอร์ที่เป็นคนในต้นตระกูลก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นคนสร้างไอ้เจ้ากล้องถ่ายผีนี้ขึ้นมานะครับต้องการให้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ปิดชีวิตไปด้วยกันนั่นเองซึ่งหลังจากที่เรนโฮโจได้รู้เบาะแสทั้งหมดแล้วนะครับก็ได้เดินทางกลับมาที่ร้านแล้วก็มีทั้งมิอุทั้งตัวของยูริด้วยนะฮะที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็รูอิด้วยนะครับที่ได้พักผ่อนส่วนเรนโฮโจเนี่ยก็ได้เฝ้าร้านนะครับแล้วก็ในคืนนั้นเองวิญญาณก็ได้ลงมาจากภูเขานะครับซึ่งเหมือนกับเป็นการตะโกนจากเสียงภูเขานะครับทำให้พวกวิญญาณได้บุกเข้ามาในร้านซึ่งเรนโฮโจเนี่ยก็ทำการจัดการเจ้าผีสางทั้งหลายนะครับโดยกล้องถ่ายวิญญาณครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่ายูริเนี่ยได้ถูกพาตัวไปโดยภูเขาฮิคามินะครับและรวมไปถึงรูอิด้วยนะครับที่ผีเข้าแล้วก็พาตัวเธอทั้งสองคนเดินไปที่ภูเขานั่นเอง ซึ่งมิอุนะครับก็ได้สติแล้วก็ฟื้นขึ้นมาครับแล้วก็ได้เดินทางไปตามหายูริให้ตามกลับคืนมาส่วนเรนโฮโจนะครับก็ได้เดินทางไปตามหารุอิเพื่อนของเขานั่นเอง ซึ่งในเวลาต่อมานะครับมิอุก็ได้ช่วยยูริในการพยายามที่จะหยุดเธอในการลงไปในทะเลสาบนะครับซึ่งหลังจากที่ได้หยุดเธอได้นะครับก็ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิอุเนี่ยไม่อยากจะสูญเสียใครไปอีกแล้วนะครับรวมไปถึงยูริที่เป็นคนช่วยชีวิตเธอก่อนหน้านี้ด้วย เหมือนกับคุณแม่ของเธอที่ทิ้งเธอไปนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้เปิดใจคุยกันนะครับทำให้ยูริกับมิอุเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาที่ร้านนั่นเอง เรนโฮโจได้ช่วยเหลือรูอิอย่างสำเร็จนะครับแล้วก็เดินทางกลับมาที่ร้านนะครับในขณะที่มิอุนะครับก็ได้สัมผัสถึงแม่ของตัวเองนะครับแล้วก็รู้ว่าแม่ของตัวเองเนี่ยอาจจะอยู่ในศาลเจ้า มินาคามิก็ได้นะครับก็คืออยู่ภายในศาลเจ้าอีกทีนึงซึ่งหลังจากที่เข้าไปแล้วก็ได้พบกับคุณแม่ของเธอนะครับก็ได้พาตัวคุณแม่เนี่ยกลับมาที่ร้านนะครับโดยขอร้องว่าให้คุณแม่เนี่ยได้กลับมาที่ร้านเถอะนะครับแล้วก็อย่าพยายามโทษตัวเองเลยนะครับว่าจะพยายามจะปิดชีวิตตัวเองแล้วก็ทิ้งลูกไปนั่นเอง ซึ่งที่มาที่ไปของตัวมิอุกับตัวมิคุฮินาสกินะครับซึ่งเป็นตัวละครจาก Fatal Frame ในภาคที่หนึ่ง มันมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างประหลาดใจแล้วก็เป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างแปลกในเหตุการณ์นี้ก็คือว่าเป็นพิธีกรรมในการแต่งงานกับผีนะครับ ซึ่งมิคุเนี่ยได้ให้กำเนิดมิอุขึ้นมาด้วยเหตุที่ว่าการแต่งงานกับพี่ชายตัวเองนะครับที่ตายไปแล้วนะครับทำให้มิคุเนี่ยได้ให้กำเนิดมิอุขึ้นมาพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีลูกขึ้นมานะครับซึ่งไอการที่ลูกเป็นแบบครึ่งคนเป็นกับคนตายนะครับทำให้เธอมี sixth sense แบบนี้นั่นเองและนั่นก็คือที่มาที่ไปของเหตุผลที่มิคุนะครับได้ออกไปตามหาสามีของตัวเองที่ตายไปแล้วในภูเขาฮิคามิแล้วก็หายไปตั้งแต่ช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งในเวลาต่อมานะครับยูรินะครับก็ได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าแล้วก็ไขปริศนาล่องเรือไปเจอกับศาลเจ้าใหญ่นะครับภายในก็ได้พบกับฮิโซกะนะครับที่อยู่ในกล่องดำแล้วก็ฮิโซกะเนี่ยเหมือนเหมือนจะผีเข้าในตอนแรกแต่ยูริก็สามารถช่วยเหลือฮิโซกะออกมาได้นั่นเองแล้วก็ทำให้ทุกทั้งคู่เนี่ยสามารถกลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับยูริยังมีเรื่องค้างคาใจอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นมาทั้งในเหตุการณ์ภูเขาฮิคามิที่มีผีบุกเข้ามาในร้านนะครับทำให้เธอต้องไปปิดแล้วก็จบเรื่องราวของโอเซคุโรซาวะครับโดยการที่เธอจะต้องไปเผชิญหน้ากับโอเซที่ในพิธีกรรมพรมแดนแห่งความเป็นและความตายนะครับซึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับก็จะเป็นฉากจบของสามตัวละครและก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณแปดแบบครับซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองตัวละครแรกก่อนก็คือตัวของเรนโฮโจนะครับแล้วก็มิอุฮินาสกิก่อนนะครับโดยที่เรนโฮโจเนี่ยจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ได้พบเบาะแสว่าอ้าวมิยูริได้หายตัวไปนะครับรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในหัวของเขานะครับทั้งเรื่องของงานแต่งที่เป็นรูปของโอเซคุโรซาวะแล้วก็รูปของเจ้า ชิรางิคุนะครับที่เหมือนกับว่ายังเป็นสิ่งที่ค้างคาอยู่ทำให้เขาเนี่ยได้เดินทางไปที่สถานที่ของศาลเจ้าในการงานแต่งงานนั่นเองนะฮะซึ่งในงานแต่งนะครับก็เป็นพิธีกรรมในการแต่งงานกับคนตายนะครับซึ่งเราก็จะได้ให้ตัวของเรนโฮโจเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกใครนะครับในการจะจบเนื้อเรื่องนี้แล้วก็จะมีฉากจบดีกับฉากจบไม่ดีด้วยนะครับ ซึ่งในฉากจบที่เป็นแบบดีนะครับโดยในตอนแรกผมจะขอเลือกเป็นรูปภาพของชิรางิคุก่อนนะครับ คือชิรางิคุเนี่ยจะดีใจมากๆเลยที่เรนโฮโจมาตามสัญญานะครับและเราสามารถเลือกฉากจบได้ด้วยกันอยู่สองแบบครับคือการเข้าไปในกล่องสีดำนั่นคือฉากจบดีนะครับ ก็คือว่าตัวเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็ให้เธอเนี่ยลากตัวเราเข้าไปในกล่องนะครับนั่นก็จะเป็นฉากจบดีที่เธอดีใจมากๆเลยที่เราได้มีการพูดเปิดเผยความในใจในวาระสุดท้ายนะครับส่วนอีกฉากหนึ่งที่เป็นฉากจบแบบไม่ดีนะครับก็คือว่าตัวเรนเนี่ยจะมาถ่ายรูปชิรางิคุแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยได้จากไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลากันนั่นเองนะครับส่วนฉากจบแบบเลือกโอเซนะครับโอเซคุโรซาวะจะรอทำพิธีกับเรนโฮโจนะครับโดยเรนโฮโจสามารถเลือกจะจบแบบดีหรือไม่ดีก็ได้ฉากจบแบบดีก็คือว่าเรนโฮโจจะสัมผัสกับโอเซคุโรซาวะโดยการสวมกอดและเข้าใจความรู้สึกของโอเซนะครับก่อนที่เธอจะกลับมาสู่ร่างธรรมดาของเธอแล้วก็ถ่ายรูปกับโอเซเป็นครั้งสุดท้ายครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีฉากจบอีกแบบหนึ่งคือเรนโฮโจนะครับจะถ่ายรูปใส่โอเซนะครับและเธอก็จะเสียใจว่าเรนเนี่ยจะมาจบเรื่องราวนี้เท่านั้นนะครับทำให้โอเซขอให้เรนเนี่ยถ่ายรูปเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะครับส่วนฉากจบต่อมาครับคือฉากจบของมิอุฮินาซากิกับคุณแม่ของเขามิคุฮินาซากินั่นเอง ซึ่งสองตัวละครนี้นะครับก็จะมีการฝันถึงเหตุการณ์ในทะเลสาบอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมิอุเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ สถานที่ระหว่างความเป็นและความตายนะครับซึ่งฉากจบนี้นะครับถ้ามิอุนะครับได้ถ่ายรูปคุณแม่ตัวเองนะครับใน chapter สุดท้ายตอนที่เจอหน้ากันนะครับทั้งหมดด้วยกันอยู่สามรูปนะครับถ้าเราถ่ายครบหมดเลยเนี่ยมันจะมีรูปภาพของ ผู้หญิงในชุดแต่งงานสีขาวนะครับโผล่ขึ้นมาตรงกลางทะเลสาบครับนั่นคือฉากจบแบบดีครับที่ตัวของมิอุเนี่ยจะได้เดินทางไปกับคุณแม่นะครับแล้วก็พยายามห้ามคุณแม่ไม่ให้เดินทางไปหาพี่ชายหรือว่าสามีตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็นั่นจะทำให้เป็นฉากจบแบบดีนะครับที่ทั้งคู่นะครับก็ได้สวมกอดกันแล้วก็ทำให้มิอุกับมิคุเนี่ยได้อยู่คู่กันนั่นเองครับก็คือคุณแม่เนี่ยรอดชีวิตนั่นเองนะครับส่วนฉากจบแบบแย่ครับคือว่ามิอุเนี่ยจะไม่ได้ถ่ายรูปคุณแม่ใน chapter สุดท้ายครับแล้วก็เดินไปหาคุณแม่แล้วก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่พยายามจะจินตนาการมาตลอดนะครับคือจริงๆแล้วมิคุเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณแม่ของมิอุได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งมิอุก็ได้ร่ำไห้ในตอนท้ายนั่นเองว่าคุณแม่ของเขานั้นได้จากไปแล้วนั่นเอง ส่วนฉากจบสุดท้ายครับก็คือฉากจบของยูรินะครับหลังจากที่ยูริได้เผชิญหน้ากับโอเซคุโรซาวะนะครับ โอเซคุโรซาวะก็จะมีการต่อสู้กันอยู่สองแบบครับคือการต่อสู้บนน้ำกับการต่อสู้บนพื้นน้ำ ซึ่งการต่อสู้ของยูริเนี่ยก็ต้องต่อสู้กันทั้งสองแบบครับก็คือเราสามารถจัดการ โอเซคุโรซาวะแบบที่อยู่บนลอยน้ำก็ได้แต่ว่าถ้าเราสัมผัสเธอตอนที่เธอลอยอยู่บนน้ำเนี่ยเราจะได้ฉากจบแบบแย่นะครับก็คือว่าตัวของโอเซคุโรซาวะเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกของยูริครับและทำให้ยูริเนี่ย ได้ถูกโอเซคุโรซาวะเนี่ยเชิญชวนให้มากระโดดหน้าผาพร้อมกันนะครับโดยที่จะไม่ใช่เป็นการกระโดดเพียงคนเดียวแบบโดดเดี่ยวอีกต่อไปแต่จะเป็นการกระโดดด้วยกันทั้งคู่นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยโอเซกับยูริก็จะกระโดดหน้าผามาพร้อมกันนะครับแล้วก็ทำให้ฮิโซกะเนี่ยที่พยายามจะเข้ามาช่วยเนี่ยก็ไม่ทันนะครับแล้วก็ยูริก็กระโดดลงไปแล้วก็เสียชีวิตนั่นเอง ซึ่งนั่นก็จะเป็นฉากจบแบบแย่นะครับส่วนฉากจบแบบดีนะครับนั่นก็คือว่ายูริเนี่ยได้ถ่ายรูปแล้วก็ต่อสู้กับโอเซที่ยืนอยู่บนพื้นนะครับแล้วเราก็ทำการสัมผัสเธอที่ยืนอยู่บนพื้นนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยทำให้ยูริออกโอบกอดโอเซนะครับแล้วก็เห็นอกเห็นใจนะครับแล้วทำให้โอเซเนี่ยคืนสภาพสู่ร่างเดิมนะครับและสุดท้ายแล้วโอเซก็จะทำลายโลงศพสีดำนะครับแล้วก็ทำลายน้ำดำที่อยู่ในภูเขาฮิคามิแห่งนี้นะครับแล้วก็ทำให้เหตุการณ์ในภูเขาฮิคามิแห่งนี้นั้นสงบสุขนั่นเองนะครับส่วนยูรินะครับก็น้ำตาไหลแล้วก็ได้พบกับฮิโซกะที่ได้กลับมาเจอเธออีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ซึ่งสรุปแล้วพิธีกรรมของโอเซคุโรซาวะก็คือว่าเธอจะเป็นเสามนุษย์ในการเป็นตัวแทนการบูชายัญของภูเขาฮิคามินะครับแต่ว่าเธอเนี่ยกลับมีความรู้สึกว่าสาวใช้ของเธอถูกฆ่าจนหมดและรวมไปถึงตัวเธอเนี่ยก็ยังไม่อยากตายนะครับเพราะว่าเธอนั้นได้พบรักกับอาโซตากล้องที่มาถ่ายรูปเธอในวาระสุดท้ายนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยทำให้โอเซคุโรซาวะเนี่ยมี sixth sense อยู่แล้วนะฮะและก็มีพลังที่อยู่ในร่างกายที่สูงนะครับทำให้เธอได้เข้าไปในพิธีแล้วก็อยู่ในกล่องสีดำนะครับและในน้ำดำเนี่ยมันก็ระเบิดออกมากลายเป็นคำสาปของภูเขาฮิคามิจนถึงเวลาในช่วงปัจจุบันนั่นเองนะครับและนั่นก็จะเป็น และนี่ก็คือการสรุปเนื้อเรื่องคร่าวๆของเกม Fatal Frame Maiden of the Black Water นะครับจริงๆมันมี detail เนื้อหาอีกมากมายครับที่มีอยู่ในเบื้องหลังของเกมนี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวถ้ามีเนื้อหาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันนะกันนะครับแต่วันนี้เป็นการสรุปเนื้อเรื่องแล้วก็อธิบายฉากจบทั้งหมดนะฮะถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไปด้วยครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ